สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็รายการเหรียญก็มีหลากหลายรายการนะครับ ที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับ ทางตามคลิปต่างๆ ที่ผมได้ทำคลิปลงทางช่อง YouTube ของผมนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ รับซื้อเหรียญตามที่ คลิปของช่องเท่านั้นนะครับดูชื่อช่องด้วยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ถ้าเป็นคลิปที่ช่องอื่นๆทำขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ต้องดูช่องด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามรายการนะครับ ส่งรูปเหรียญนะครับ มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลานลมแปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ผมจะแจ้งไว้ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ แล้วก็ขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปเลยนะครับ ติดต่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอาจจะตอบกลับช้าหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คอนเซปต์ของคลิปนี้นะครับ นี่เหรียญเล็กๆ แบบนี้นะครับ เหรียญเล็กๆนะครับ แต่ว่าราคาไม่เล็กเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญแบบไหนบ้างที่มีราคาสูง แล้วก็ ถ้ารวบรวมไว้ได้เยอะๆ ขายได้หลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ผมรวบรวมมาแล้วก็ได้ นำเอามาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ว่าลักษณะเหรียญ มันเป็นยังไงถึงมีราคานะครับ มาดูเหรียญนี้กันเลยดีกว่า เรียงจากล่างไปเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับ ห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ นี่นะครับดูกันเลยดูกันเร็วๆเลยนะครับ เหรียญนี้ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ปกติเหรียญปกติจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ เหมือนเหรียญผม ขอหาตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีตัวอย่างสักครู่นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมมีตัวอย่างเหรียญอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ เก็บไว้นานแล้ว ขออภัยนะครับ ผมคิดว่ารวงข้าวผมไม่น่าจะมีตัวอย่างนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ มันอยู่ในกล่องนี้นะครับ ผมขอไม่รื้อดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลาเยอะนะครับ ปกตินะครับเหรียญตัวนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับแต่เหรียญนี้พิเศษนะครับเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะครับหมุน นี่นะครับแบบนี้เรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้มีราคานะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมขออนุญาตแจ้งราคาขั้นต่ำนะครับแต่ว่าถ้าสวยๆก็ได้ราคาสูงกว่านี้นะครับเหรียญพระเศียรตรงรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ ตั้งด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆหมุนเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นตรงแบบนี้ เหรียญละเริ่มต้นห้าร้อยบาทนะครับขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับยกเว้นปีกาญจนาภิเษกนะครับเฉพาะเหรียญปีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถ้าเป็นพระเศียรตรงคือเหรียญปกตินะครับชัดนะครับถ้าปีสามเก้าถ้าเป็นพระเศียรตรงคือปกติไม่ได้รับซื้อนะครับเข้าใจแล้วนะครับอ่าเหรียญนี้พระเศียรตรงนะครับ เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับไปกันเร็วๆเลยนะครับเหรียญนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยเป็นเหรียญล่าสุดที่ผมได้มานะครับปกติเหรียญนี้ก็จะเป็นพระเศียรกลับเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับเช่นเดียวกับเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับผิดพลาดจากกระบวนการผลิต เป็นพระเศียรตรงเหมือนกันนะครับก็รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับแล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู อ่าอันนี้คือเหรียญปกตินะครับเป็นพระเศียรกลับแต่ว่า มีราคาเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์หายากนะครับสิบสตางค์ทองแดง นะครับ เลขหนึ่งหางยาวนะครับ อันนี้นะครับถ้าเลขหนึ่งหางยาวมีราคานะครับรับซื้อสองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ดูที่เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะชี้ตรงตัวพอพานนะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไม่อธิบายซ้ำนะครับนี่นะครับเลขหนึ่งหางยาวนะครับดูที่เลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับแล้วมาดูเหรียญนี้อ่ะเหรียญนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่ายี่สิบห้าสตางค์นะครับ ไม่ใช่ซื้อเพราะปีปีปีพศสองห้าสี่สามนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับส่วนใหญ่เหรียญพวกนี้ถ้าไม่ใช่ปีพศ ผลิตน้อยก็จะต้องเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับถึงจะมีราคาเดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระเศียรขวางนะครับถ้าขวางผมซื้อเริ่มต้นที่สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ผมมีขวางอีกนะครับ มีอีกหลายเหรียญเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ขวางนะครับเนี่ยเนี่ยผมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นขวางนะครับเพื่อนๆสังเกตแบบนี้ จับเหรียญขึ้นแล้วก็หมุน เห็นไหมครับอันนี้ขวางนะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้ ปีสี่สามเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับอันนี้ก็คือส่งมาขายเหมือนกัน แบบนี้ตรงนะครับ แบบนี้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้มีตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็ขวางเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ซื้อเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูให้หมดเลยดีกว่า อ่ะ มีเหรียญนี้อีกนะครับ นี่อันนี้เกือบตรงนะครับ อันนี้ครุฑนะครับ อันนี้ต้องส่งราคาส่งรูปเหรียญมาดูนะครับ ต้องส่งมาตรวจสอบก่อนนะครับ ราคาหลักพันนะครับ แต่ก็คือผมต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ ครุฑตรงมีปลอมเยอะนะครับ แต่ที่ผมเน้นรับซื้อผมจะเป็นขวางมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบออกง่ายนะครับ อันนี้ก็ขวางนะครับ สองร้อย เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ แล้วมาดูเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ อ่า อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ เป็นเหรียญ พระเศียรกลับนะครับ แต่ว่า รับซื้อ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ถึง สามพันห้าร้อย ก็ได้ เหรียญนี้ถ้าสวยๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับ ทำไมถึงรับซื้อ เป็นพระเศียรกลับปกติ ทำไมถึงรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ เราต้องดูที่ปีพศนะครับ เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีที่ผลิตน้อยนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้รับซื้อ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ย เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญเล็กๆนะครับ รับซื้อปี สี่สอง แล้วก็ปี สี่สี่ นะครับ ราคารับซื้อ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท ถ้าสภาพสวยๆ แบบนี้ซื้อได้ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเหรียญนะครับ เหรียญเล็กๆนะครับ ก็พยายามทำคลิปให้กระชับนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูคลิปให้จบนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถกดดูซ้ำได้นะครับ สำหรับเรื่องราวของเหรียญเล็กๆพวกนี้นะครับ มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เราควรไปสังเกตนะครับ เหมือนเหรียญเนี่ย เนี่ย ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับ เป็นเหรียญที่เราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญพวกเนี้ย เราไม่ได้ใช้แล้วทั้งนั้น เหมือนเหรียญนี้อาจจะใช้นะครับ แต่ก็คือเราไม่ได้พกติดกระเป๋าออกไปข้างนอก เป็นเหรียญแบบ เงินทอนแล้วเอาไปวางหลังตู้เย็นหลังไว้ที่ตู้โชว์อะไรแบบเนี้ย เป็นเงินทอนจากพวกห้างสรรพสินค้านะครับ เขาทอนเศษมาให้เรานะครับ เพราะว่าการขายของที่เป็นเศษสตางค์อันนั้นก็คือก็คือกำไรของเขานะครับ กำไรของร้านค้าร้านใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็เราคงไม่ได้พกออกไปไหนมาไหนนะครับ แต่ก็คือได้เงินทอนมาแบบนี้ก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นแบบที่ ทางช่องผมรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูแล้วก็มา ให้ราคานะครับแจ้งราคารับซื้อไว้คร่าวๆนะครับราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความนิยมในช่วงเวลานั้นๆแล้วก็ราคาซื้อขายในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับก็ใครมีก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับส่งรูปมาตามช่องทางที่ผมแจ้งไว้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็สลาลมแปดแปดแปดนะครับติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ